สวัสดีนักผจญภัยทั้งหลายที่ผ่านทางเข้ามาในคลิปนี้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำทุกวิถีทางในการเปิดเสาวาร์ปที่ภูเขาน้ำแข็ง แต่ก็ทำไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ตัดใจ ละทิ้งเสาวาร์ปนี้ กลับมาทำ quest ที่เมืองแห่งสายลมนะครับ quest ที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือการตามหานักกวีพเนจรคนหนึ่ง ซึ่งไพมอนบอกว่ารอยเท้าหายไปจากตรงนี้ ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะบินขึ้นไปข้างบน หลังจากตามหารอยเท้าอยู่ตั้งนาน ผมได้มาเจอรอยเท้าของเขาอยู่ที่ข้างบน
僕が話すは古の始まり。
ซึ่งนักกวีที่ผ่านทางมาได้เล่าเรื่องอดีตของดิวารินที่มีความเกี่ยวข้องกับพิณแห่งสายลม และเขาบอกว่าไอ้ก้อนสีแดงๆที่เราเจอไอ้ตอนนั้นน่ะ
怒りに満ち溢れていた。
มันคือน้ำตาแห่งความเจ็บปวดของสตอร์มเทอร์เลอร์ และซึ่งด้วยสาเหตุบางอย่างทำให้น้องลูมีนของเราสามารถล้างสถานะของไอ้ก้อนสีแดงนี้ได้ หลังจากจบ quest เมื่อกี้ผมได้มาแวะรับของรางวัลสักนิดสักหน่อยที่กิลด์นักผจญภัย แล้วก็มาทำ quest อย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ quest พาผมมาที่ต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเราก็น่าจะรู้กันดีเพราะว่าเราเคยมาใน EP ที่ 2 แล้ว ซึ่งเวนติได้บอกว่าเทพแห่งสายลมบาบาลอสได้หายตัวไปจากมอนสแต็กตั้งนานแล้ว นอกจากนี้เวนติยังบอกว่ามีเทพองค์อื่นอีกด้วย ที่ไม่ใช่มีแค่เทพแห่งลม เขาบอกว่ามีเทพแห่งหินกับเทพแห่งสายฟ้าอยู่ หลังจากนั้นมีบางอย่างที่ไม่พอใจกับการกลับมาของเวนติโผล่ออกมา ซึ่งไอสิ่งมีชีวิตนี้เหมือนก้อนลมที่หุ้มเกาะได้โผล่ออกมาให้เรากระตืบเล่นนะครับ ในที่สุดผมก็ได้รู้ความหมายของไอ้ต้นไม้นี้แล้วที่ผมสงสัยมาตั้งนาน เวนติบอกว่ามันคือต้นไม้แห่งฮีโร่ สัญลักษณ์แห่งฮีโร่ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างของมอนสแต็ก แล้วก็ เวนติบอกให้เราไปเอาสิ่งที่เรียกว่า Holy Lyre de Himmel ที่อยู่ในมหาวิหารของมอนสแต็ก ก่อนไปก็ขอถวายก้อนลมให้กับเสาวาร์ปก่อน หลังจากเดินทางมาถึงเราได้ไปพบกับเวนติที่หน้าวิหารของมอนสแต็กเขาบอกว่า Holy Lyre de Himmel คือพิณที่เทพลมเคยใช้เมื่อก่อน เวนติบอกว่าถ้ามีสิ่งนี้จะทำให้ดีวารินตื่นขึ้น หลังจากพูดจบเวนติได้ลากเราเข้าวิหาร ก่อนไปก็ขอเช็คอินสักแป๊บ ตอนนี้ก็ขอเดินชมสิ่งความสวยงามจนเข้า cutscene เวนติได้ไปขอยืมพิณมาตรงๆจากพี่สาว sister สุดสวย ซึ่งมีเหรอว่าพี่สาวเขาจะให้ยืม แล้วผมก็ได้รู้ความจริงกับการเปิดตัวสุดอลังการของเวนติ เขาบอกว่าผู้ศรัทธาที่แสนดีของฉันเอ๋ย ดีใจซะเถอะ เบื้องหน้าเธอคือเทพแห่งลมบาบาทอส ยังไงล่ะ
他に用がなければ。
หลังจากที่เวนติทำตัวโง่เกินไป ผมก็เลยอาสาเข้าไปคุยกับพี่สาวแทนเขา ซึ่งพี่สาวก็บอกว่าต้องใช้เอกสารนู่นนั่นนี่เยอะแยะ พูดง่ายก็คือไม่ให้ยืมนั่นแหละ เวนติบอกให้เราไปขโมยพิณมาในตอนดึกๆนะครับ ผมไม่สามารถรอได้ ผมก็เลยใช้ time machine warp ไป และแอบย่องเบาเข้าไปจนมาถึงพิณแห่งสายลม หลังจากมาถึงพิณแห่งสายลม ผมได้เจอกับพี่สาวซิกมาคนหนึ่ง เขาได้ขโมยพิณไปต่อหน้าต่อตาผม จากนั้นก็โป๊แตกครับ วิ่งดีเอรออะไรอ่ะ วิ่งดีเอ เวนติได้พาเราหนีไปกบดานที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในมอนสแต็ก ซึ่งที่นั่นผมได้พบกับดีลัก เขาบอกให้เราไปแอบที่ชั้น2ได้ และดีลักก็ใช้ความสามารถในการเหลี่ยมใส่พวกทหารครับทำให้เรารอดพ้นจากพวกทหารได้ หลังจากที่พวกทหารออกจากร้านไป ดีลักได้สอบปากคำพวกเราอย่างเต็มที่ ซึ่งนั่นในเวลาโชว์เทพแล้วเวนติ เขาได้โชว์ skill การดีดพิณอย่างเฟี้ยวฟ้าวให้ดีลักได้ฟัง ดีลักได้รู้อะไรบางอย่างทำให้เขาขอเวลาสักนิดสักหน่อย เขาจะหาวิธีทำอะไรให้สักอย่างเอง ตกดึกผมได้กลับมาที่ร้านเหล้า มันทำให้ผมตกใจมาก ผมได้เจอกับเจ๊ใหญ่ที่ร้านเหล้า เวนติได้อธิบายเกี่ยวกับพิณที่จะเอาไปแก้ไขเรื่องของ Storm Terror และเจ๊จีนทำให้เรารู้ว่าพี่สาวซิกมาคือพวกของฟาทุย จากที่คุยกันจบแล้วเขาให้ quest เราไปตบเกรียนพวกฟาทุยทั้งหลาย ที่บังอาจมาซ่ากับเจ๊ ผมเดินทางไปถึงก็ได้ทดลองเล่นพี่ดีลักสุดหล่อเท่ ซึ่งทางเข้าก็ทำผมตุ้ยไปเกือบหมดนะ ก็หลายรอบอยู่อะเกือบหมดอะ ไอ้ทางโง่ๆเนี่ยนะ แต่ก็ผ่านมันไปได้ครับ ผมได้ต่อยตีกับพวกสลามสายฟ้าเพื่อแลกกับรางวัลอันน้อยนิด ผมเดินมาเรื่อยๆจนเจอกับพวกฟาทุยตัวแรก หมอนั่นดูหวาดกลัวผมมาก มันก็เลยปล่อยผมเข้าไปโดยง่ายๆ ซึ่ง quest บอกให้เราไปหากุญแจที่อยู่ในห้องทั้ง7 แต่ก็นั่นแหละครับ มันอยู่ในห้องนึง แต่ผมก็ฟาดเรียบ7ห้องอะเจอห้องสุดท้ายอะ ดวงนี่มันอะไรกัน หลังจากได้กุญแจห้องบอสแล้วผมก็ไปเปิด ก็ไม่รอช้านะครับ ไปใส่เดี่ยวกับบอสแบบไม่รีรอ ก่อนจะไปหาบอสผมก็ติดปัญหาอย่างหนึ่งคือลิฟต์ไม่ยอมรับผมขึ้นไปด้วย หรือง่ายๆก็คือผมตกลิฟต์นั่นแหละ แต่ว่าเกมเขาทำมาดีนะครับ เขาปล่อยลิฟต์ลงมาช่วยผมด้วย ซึ่งบอสตัวนี้มีความสามารถในการเป็น assassin Duo Blade มีการหายตัวได้ มีการแยกร่างได้สุดเฟี้ยว ผมก็อยากทำได้แบบเขานะครับ แต่ว่าติดที่ว่าเราเป็น น้องลูมิน น้องลูมินใช้ได้แต่ลม ผมก็ได้ตบพวกมันจนเกรียนแตก แล้วก็ได้พิณแห่งสายลมคืนมานะครับ ต่อจากการต่อสู้ที่แสนยากลำบาก ผมก็ได้มาฮิวกันหน่อยที่เสาวาร์ปกันนะครับ แล้วค่อยไปทำ quest ต่อที่อื่น ซึ่ง quest บอกว่าเราจะต้องไปทำที่มอนสแต็ก ถึงร้านเหล้าที่เดิม เวนติได้ให้เราเอาน้ำตาของ
<laughs>
เวนติได้ให้เราเอาน้ำตาของดิวารินใส่ลงบนพิณเพื่อเรียกพลังของพิณกลับคืนมา แต่ว่าน้ำตาของดิวารินไม่พอ เขาเลยใช้ให้เราไปตีบอสเพื่อเอาน้ำตาของดิวารินมาเพิ่ม ซึ่งบอสตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเคยต่อยตีกับบอสตัวนี้มาแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้ยากเท่าไหร่ ก่อนไปเคลียร์อีกที่หนึ่งนะครับ ผมก็ขอเป็น master chef สักแป๊บ ดูเหมือนว่า dungeon นี้จะมีน้ำตาของดิวารินอยู่ ผมก็เลยไปต่อยตีกับพวกกีกี้ทั้งหลาย ต้องบอกเลยว่า dungeon นี้มันโคตรสวยสมสวยสมงาม สวยงามสมกับเป็นแฟนตาซีจริงๆเลย หลังจากถึงห้องบอสผมก็ไม่รอช้ารีบไปตบเกียนแตกแน่นอนครับ บอกเลยว่าที่นี่มันเหมือนต้นไม้ที่โคตรใหญ่และก็โคตรสวยด้วย แล้วก็เรียบร้อยครับ ผมได้น้ำตาของดิวารินมาได้ ก่อนกลับก็ต้องสำรวจกันหน่อย ผมได้เจอกับปลาบู่สีฟ้า ผมตามมันไปเพื่อแลกกับรางวัลอันน้อยนิด ฮะ หลังจากที่การเดินทางอันแสนเหนื่อยล้าผมก็ได้มาถึง เวนติไม่รอช้าบอกให้เราล้างสถานะให้กับน้ำตาของดิวารินก่อนเลย เพื่อที่จะรีบเติมพลังงานให้กับพิณแห่งสายลม หลังจากนั้นเขาให้เราไปที่หน้าผาแห่งหนึ่ง ผมได้หาที่ขึ้นอยู่ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าหาขึ้นไม่ได้ เพราะว่าปีนก็พลังงานหมด ผมโมโหผมก็เลยเอาความพิโรธไปลงกับพวกกีกี้ทั้งหลาย เพื่อแลกกับรางวัลอันน้อยนิด หลังจากที่มาถึงเวนติได้เรียกดิวารินออกมา
君か。今さら話すことはない。
そうかい？僕の見間違いだったのかな。君の目はこの曲を懐かしんでいるように見えるよ。本当に話が。
そいつに騙されるな。哀れな竜よ。そいつはそなたを捨てた。ほら、今もまたそなたのことを騙しに来た。
バルバトス。
憎み憤るといい、そなたはモンドを敵にしてしまった。もう戻れぬ。
そいつらは君と共に我を殺しに来たのか。
違う。
この竜は真の主に仕えるべきだ。そなたたちはここで自分の無力さを嘆くがいい。
トワリン。
เวนติถูกซุ่มโจมตีจากด้านหลัง ทำให้พิณแห่งสายลมสิ้นพระชนม์ และดูเหมือนว่าดีวลินจะถูกใครบางคนควบคุมอยู่
殿下、あなた様のしもべはまた勝利を勝ち取りました。あなた様の国がこの世に再び降臨するとき、我々はその栄光を手に。
แหม เมื่อกี้คือ ฉากเมื่อกี้คืออะไร ฉากเมื่อกี้คืออะไร ทำไมมันตัดจบแบบละครไทยแบบนี้ มันทำให้ผมอึ้งไปเลย ไม่น่าเชื่อว่าพี่ชายสุดหล่อของเราจะเป็นหัวโจกของพวกที่โจมตี มอนสแต็กอย่างนั้นเหรอ ไม่จริงนะ brother ไม่ และ quest ต่อไปที่ต้องใช้คือเลเวล18 ตอนนี้ผมยังเลเวลไม่ถึงอะดิ โอ้โห ทำยังไงอะกรีดสิครับกรีดสิกรีดมันออกมา นี่คนเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมติดเนื้อเรื่องของเกนชินได้เลยนะเนี่ย ดูดิ ได้ไงอ่ะ เอามาได้ไงอ่ะ เอาพี่ชายตัวเอง brother brother เอา brother ตัวเองมาเป็นตัวร้ายได้ไงอ่ะ และนักผจญภัยรุ่นใหญ่หลายๆคนหรือนักผจญภัยมือใหม่แบบผม ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจ้าตัวเป็นคนได้แบบนี้ไม่ได้เว้ย บทต่อไป เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีน้ำตา